ที่คิมบอกพวกเราว่ากำลังมองข้ามรายละเอียดอยู่อะ มันคือเรื่องจริง นี่ฉันพลาดไปได้ยังไงวะเนี่ย ฉันก็สงสัยแต่แรกแล้วว่าคนระเบียบจัดอย่างป้าแอน ทำไมถึงวางแก้วระเกะระกาแบบนี้ ไหนไหวถาหาจนทั่วแล้วไม่เห็นมีหีบสักใบ ฉันว่านะกำแพงที่อยู่ด้านหลังโต๊ะวางชุดเซรามิกนั่นแหละจะเป็นประตูลับที่พาเราไปสู่ห้องซ่อนศพ
แสดงว่า ไอเสียงกรุ้งกริ้งเนี่ย มันเป็นเสียงเซรามิกชนกัน
ป้าแอนเนี่ย ฉลาดกว่าที่พวกเราคิดไว้นะ เอาชุดเครื่องเซรามิกไปวางไว้แบบนั้นนะ คนทั่วไป ไม่มีใครเขาอยากเข้าใกล้ของที่มันแตกง่ายอยู่แล้ว
เออเออเออจริงจริง
แล้วแผนถัดไป เอาไงดีวะ เวลาของผมเนี่ยเริ่มจะเหลือน้อยแล้วด้วย
พวกเธอจะเอาเรื่องอะไรมากวนใจฉันแต่เช้าเนี่ย
พอดีว่าจะเอาคุกกี้มาขอโทษป้าแอนค่ะเห็นป้าแอนชอบดื่มชาคิดว่าทานด้วยกันน่าจะอร่อยดีค่ะ
ฉันไม่ยกโทษอะไรให้ง่ายๆหรอกนะ ถูกซึ่งยังจะมาจากต่างประเทศ อืม รสชาติดีเนี่ย
เอ่อมีอีกเรื่องนะครับป้าแอน คือพวกเราอยากจะเชิญป้าแอนไปเป็นผู้ใหญ่ในงานแต่งของคิมกับถาคืนนี้ครับ ครับ
อะไร อายุแค่นี้จะจัดงานแต่งงานแล้วเหรอ
เอ่อมันไม่ใช่งานแต่งจริงๆของคิมกระถาหรอกค่ะป้าแอนคือพอดีว่าพี่แก้วเขาอยากจะจัดงานแต่งรักหลอกผีอะค่ะเพื่อที่จะส่งดวงวิญญาณพี่วิทย์พี่วินไปสู่สุคติค่ะป้า
ใช่ครับ
ดีเหมือนกัน ชื่อเสียงหอพักฉันน่ะป่นปี้เพราะไอ้ผีสองตัวเนี่ย ฟังไว้นะ ออกไปซะได้ก็ดีหอพักฉันเนี่ยจะได้ปกติสักที
เอ่อถ้างั้นพวกผมสองคนลาดีกว่าครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ พอดีพี่ยังง่วงๆอยู่อะ
ขอโทษที่มารบกวนแต่เช้านะครับพอดีเราสองคนอยากจะมาชวนพี่แก้วไปงานแต่งคิมกับถาครับ
นี่ค่ะการ์ดเชิญ
พี่ดีใจมากๆเลยนะที่น้องๆจัดงานนี้ขึ้นมา พี่เชื่อว่าความทุกข์ของวิทย์กับวิน คงต้องจบลงคืนนี้สักที
ยังไงก็พี่แก้วไปให้ได้นะครับ
ไม่พลาดแน่นอนจ้ะ
อ่าพี่แก้วจ๋าอย่าอย่าลืมชวนป้าแอนไปงานนี้ให้ได้นะคะ
ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปเตรียมตัวก่อนนะ
อ๋อได้เลยครับผม
ค่ะค่ะ
แล้วเจอกัน
ขอบคุณมากนะครับ เฮ้ยพี่แก้วมา
เฮ้ยแกจะหันไปมองทำไมเดี๋ยวเขารู้หมด
มีแผลที่แขนจริงด้วย
อีคิมนางเดินมาแล้วว่ะนางจะฆ่าพวกเราปะวะ
ไอ้ถาไปรับหน้า
จะรับหน้าใครกันหรอ จะมีใครมางานนี้อีกเหรอ
ไม่มีอะไรครับพี่ อ่า พอดีคิมบอกว่า ผมน่ารักดี
อืมแหม คู่นี้เนี่ยเขาน่ารักกันจริงๆเลยนะ สรุปจะแต่งกันหลอกๆหรือจะแต่งกันจริงๆเลยเนี่ย หืม อ่ะมามามา เดี๋ยวพี่ช่วยทำงาน เนี่ยเห็นแล้วก็นึกถึงสมัยทำกิจกรรมเชียร์ ตอนนั้นเนี่ยสนุกมาก มาสิ
พี่แก้วครับ ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวตรงนี้ให้เพื่อนผมทำดีกว่า เดี๋ยว พี่ไปคุยกับผมฝั่งนู้นหน่อยนะ
วิทย์